มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 1-11 นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นพิเศษ 1 และนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้นำทางการแพทย์รุ่นที่ 1-2 ร่วมจัดทำโครงการหน่วยแพทย์อาสาถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตายาน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อถวายการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร โดยหน่วยแพทย์อาสาและจิตอาสาได้ร่วมกันจัดทำคลินิกเฉพาะทาง 14 คลินิกอาทิ คลินิกตรวจสุขภาพทั่วไป เอ็กซเรย์ปอด ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เวชศาสตร์ฟื้นฟู กระดูกและข้อ จัตุ ผิวหนัง ทันตกรรม วัคซีนไข้หวัดใหญ่ และการอบรมช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานเป็นต้น นอกจากนี้ยังให้บริการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์วัดใกล้เคียง และพระภิกษุสงฆ์จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และประชาชนประมาณ 800 ถึง 1,000 คน